สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster จาก Lanchaster Room ครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ กับสายพันธุ์ของ greymon วันนี้จะมีตัวไหนบ้าง ผมว่าเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ 1. Chaos greymon หนึ่งในสายพันธุ์ของ War greymon ที่มีสีเทาและสีเงินเป็นหลัก ตัวของเขานั้นปรากฏอยู่ในเกม Digimon World 2 โดยตัวของเขานั้นเป็นหนึ่งในขุนพลที่สามารถพบได้ในภารกิจที่ 17 ครับ 2. Blitzgreymon หนึ่งในสายพันธุ์ย่อยของ War greymon ที่ใช้อาวุธปืนเป็นหลัก การพัฒนาร่างของเขานั้นก็เปรียบเสมือนกับ War greymon ในสายของดิจิมอนไซบอร์กนั่นเองครับ อาวุธที่มือของเขานั้นจะสามารถยิงกระสุนสายฟ้าได้ โดยกระสุนสายฟ้านี้จะเข้าไปทำลายโครงสร้างหลักของศัตรูจากภายในร่างกายของศัตรูนั่นเอง ทางด้านหลังของเขานั้นก็ติด Thunder Vernier ที่ใช้สำหรับในการบิน และอีกทั้งเวอร์เนียนี้ยังสามารถหมุนกลับมาเป็นปืนไฟฟ้าได้อีกด้วย ตัวของมันนั้นยังแอบปล่อยอนุภาคพลาสมาออกมารอบตัว เพื่อใช้ในการเป็นโล่ป้องกันที่มองไม่เห็นอีกด้วย 3. ไกรโอมอน หนึ่งในสายพันธุ์ย่อยของวอร์เกมอน เขาเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของดิจิมอนมังกรอีกด้วย ทุกครั้งที่เขาต่อสู้ชนะนั้น เขาจะมีความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้น จึงไม่แปลกเลยที่เขาเป็นหนึ่งในดิจิมอนที่เก่งในด้านการต่อสู้ลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนเรื่องระดับพลังของเขานั้น ก็เป็นเรื่องยากที่จะวัดได้ แต่ที่แน่ๆก็คือ มีการยืนยันแล้วว่าเขามีประวัติการต่อสู้ที่โชกโชนมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วครับ ตัวของเขานั้นใช้ดาบที่ชื่อว่าคิคุลิน เป็นดาบที่มีรูปทรงประหลาด ซึ่งเป็นดาบที่ผ่านสมรภูมิต่างๆกับเขามานับครั้งไม่ถ้วนครับ จึงทำให้ตัวดาบนั้นเกิดมีรูปร่างที่บิดงอไม่เหมือนดาบปกติครับ อีกทั้งตัวดาบยังมีความคมที่ว่ากันว่าใครก็ตามที่สัมผัสกับตัวดาบนี้ที่เรืองแสงอยู่นั้นจะถูกตัดออกเป็นชิ้นๆอีกด้วยราวกับว่าเป็นคำสาปของนักรบที่พ่ายแพ้การต่อสู้กับเขาเลยทีเดียวครับ ท่าไม้ตายของเขาก็คือลินกาซัน เป็นการฟาดดาบไปที่อากาศและทิ้งรอยที่มองไม่เห็นไว้ ทำให้ศัตรูที่ไม่ทันระวังตัวถูกรอยที่มองไม่เห็นนี้ฟันเข้าในที่สุดครับ ตัวของเขานั้นยังสามารถใช้ท่าไกอา Reactor ที่จะรวบรวมพลังสมาธิไว้ที่บริเวณอากาศที่ว่างเปล่าและทำให้พื้นที่บริเวณนั้นเกิดการระเบิดขึ้นครับ นอกจากนี้ตัวของเขานั้นยังมีท่าลับอีกก็คือลินกาเกนกิ เป็นท่าที่จะฟันขึ้นดาบออกไปใส่ศัตรูครับ ร่างที่ 4 ชาย greymon ดิจิมอนมังกรแห่งแสงที่ต่อสู้ด้วยพลังแห่งดวงอาทิตย์ ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Glorious Bird เป็นการกางปีกเพื่อสะสมพลังงานแห่งแสงและยิงออกไปครับ และอีกทั้งตัวของเขานั้นยังมีท่า Shining Blast เป็นการตัดศัตรูโดยปีกพลังงานแสง ตัวของเขานั้นยังมีความสามารถในการเรียก Geo Grey Sword ออกมาใช้งานได้อีกด้วย ว่ากันว่าดาบนี้เป็นดาบที่ได้รับพลังงานจากเทพไกอาหรือเทพแห่งผืนปฐพีนั่นเองครับ ร่างที่ 5 Shining Greymon Burst Mode หรือก็คือ Shining Greymon ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง โดยทำให้ร่างนี้สามารถคงอยู่ได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ด้วยพลังงานที่เกินขีดจำกัดนี้ทำให้ทั้งร่างถูกย้อมด้วยเปลวเพลิงแห่งแสงอาทิตย์สีแดงฉาน ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Corona Blast Sword เป็นการรวบรวมพลังงานแห่งดวงอาทิตย์ไว้ที่รอบตัวให้กลายเป็นดาบกันโล่แห่งเพลิง และตัวของเขาก็จะใช้ท่าไม้ตายในการปิดฉากนั่นก็คือ Final Shining Burst เป็นการฟาดดาบเพลิงสุริยะใส่ศัตรูด้วยพลังทั้งหมดของเขานั่นเองครับ ร่างที่ 6 Shining Greymon Rune Mode หรือ Shining Greymon ที่ได้รับความรู้สึกด้านลบมาจากเทรมเมอร์จนทำให้ตัวเองไม่สามารถควบคุมพลังที่มีอยู่ได้ และเริ่มออกอาละวาดในที่สุดครับ ร่างที่ 7 Victory Greymon หนึ่งในสายพันธุ์ย่อยของ War Greymon เกราะทั่วร่างนั้นทำจากโคมดิจิซอยตัวของเขานั้นได้รับสมญานามว่าวีรบุรุษนักรบมังกร ตัวของเขานั้นเป็นผู้ใช้ดาบใหญ่นามว่า Demon Breaker โดยที่วีรกรรมของเขาในอดีตนั้น ได้ใช้ดาบใหญ่นี้ในการเข้าห้ำหั่นกองทัพของศัตรูและจัดการกองทัพนั้นลงอย่างง่ายดายครับ ตัวของเขานั้นสามารถใช้ดาบขนาดใหญ่นี้ได้อย่างง่ายดายครับราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และด้วยพละกำลังที่มหาศาลนี้ทำให้แทนที่เขาจะฟาดฟันศัตรูกลายเป็น2ท่อนศัตรูกลับเละกลายเป็นเศษข้อมูลแทนครับ และเมื่อใดก็ตามที่เขาแยกดาบของเขาออกมากลายเป็น3ส่วน และเมื่อนั้นก็แสดงว่าเขาได้ใช้พลังทั้งหมดของเขาเพื่อจัดการศัตรูครับ นอกจากนี้เขายังมีท่าอย่าง Victory Charge เป็นเทคนิคที่จะสะท้อนการโจมตีทุกรูปแบบโดยพลังดาบของเขานั่นเอง ว่ากันว่าตัวของเขานั้นมีต้นกำเนิดไม่เหมือนกับดิจิมอนตัวอื่น ที่ตัวของเขานั้นได้รับการตัดแต่งข้อมูลลงไปในดิจิทามะครับทำให้ร่างของเขานั้นมีร่างวิวัฒนาการไม่เหมือนกับร่างดิจิมอนตัวอื่นๆ 8. Burning Greymon หรือ Vidramon ผู้ใดก็ตามที่พยายามครอบครองพลังแห่ง Beast Spirit of Fire จะถูกพลังแห่งความคลุ้มคลั่งของสัตว์ป่าที่ดุร้ายเข้าครอบงำ มันเป็นเรื่องยากที่ผู้อ่อนแอจะควบคุมพลังนี้ ผู้ใดก็ตามที่ได้รับพลังนี้จะกลายร่างกลายเป็นวิดรามอน หรือ Burning Greymon ร่างที่มีพลังสูงกว่าอากูนิมอน ร่างนี้สามารถทนความร้อนสูงได้ แม้กระทั่งลาวาก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ว่ากันว่าตัวของวิดรามอนนั้นเกิดจากข้อมูลของการวิจัยของภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ ชื่อของเขานั้นถูกตั้งมาจากมังกรไฟหรืองูยักษ์เวทในศาสนาพราหมณ์ฮินดู อีกทั้งยังเป็นการแสดงถึงตัวตนของธรรมชาติที่ดุร้ายอีกด้วย ในการต่อสู้นั้นยิ่งเขาต่อสู้มากเท่าไหร่ พลังในตัวของเขาก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ จนเผลอเผาผลาญศัตรูไปโดยที่ยังไม่รู้ตัวเลยครับ และก็นั่นแหละครับสำหรับข้อมูลของ greymon Species ที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้ และผมมีคำถามสำหรับเพื่อนๆครับ ว่าอยากให้ผมทำเรื่อง Spirit ที่เคยทำเมื่อนานมาแล้วกันอีกหรือเปล่าครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ และถ้าชื่นชอบผม อย่าลืมกดไลค์หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ